มหากุศลผู้ใจบุญบริจาครถพยาบาลและที่ดินให้เทศบาลตำบลหนองบัว ใช้ประโยชน์ดูแลชาวบ้านและพัฒนาพื้นที่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ได้มีพิธีส่งมอบรถพยาบาลและมอบที่ดินให้กับเทศบาลตำบลหนองบัวนำไปใช้ประโยชน์สูงสุดในการดูแลสารทุกข์สุขดิบประชาชน และนำที่ดินไปพัฒนาเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน นำโดย นางกมลพิศคงแถวทอง อายุ เจ็ดสิบ ปี และครอบครัว บริจาครถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งภายในรถ รวมมูลค่า หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นายกฤษดาสืบพงษ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี และครอบครัว บริจาคที่ดิน นสสาม ทะเบียนเล่ม วงเล็บหนึ่ง แปดหน้า ห้าสิบ สารบบ เล่ม สามสิบห้า หนาที่หนึ่ง เนื้อที่ประมาณ สาม งาน สี่สิบเอ็ด ตารางวา หมู่ที่สอง ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายสัญญาชันเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลหนองบัว พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองข้าราชการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัว พนักงานลูกจ้าง ร่วมให้การต้อนรับและรับมอบอย่างพร้อมเพรียงกัน คณะผู้บริจาครถพยาบาลได้ตรวจดูความพร้อมของรถพยาบาลคันดังกล่าวที่ซื้อป้ายแดงมือหนึ่ง แล้วนำไปตกแต่งรอบคัน และติดตั้งอุปกรณ์กู้ชีพครบครัน ระบบพยุงชีพ ถังออกซิเจนแบบติดตั้งและเคลื่อนที่ เครื่องกระตุกหัวใจ กระเป๋าพยาบาล ระบบวิทยุสื่อสาร สัญญาณแสงและเสียงไซเรน โดยคณะขึ้นไปนั่งบนรถพยาบาลชื่นชมด้วยรอยยิ้มปลื้มปริ่มใจจากนั้นได้มีพิธีลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรในการส่งมอบรถพยาบาลและที่ดินอย่างเป็นทางการ ตามระเบียบราชการโดยนายกเทศมนตรีได้มอบเกียรติบัตรพร้อมพระบูชาหลวงปู่ยิ้ม หลวงปู่เหรียญ เนื้อทอง เหลืองปัดเงา ขนาด ห้า นิ้ว คณะละหนึ่งชุด แทนคำขอบคุณจากเทศบาลตำบลหนองบัว พร้อมเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณผู้ใจบุญทั้งสองครอบครัว นางกมลพิศคงแถวทอง อายุ เจ็ดสิบ ปี เปิดเผยว่าที่จริงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาด้วยประสบการณ์และที่ได้ใช้รถแอมบูเลนซ์แล้วเรียกรถอะไรอย่างเนี้ยมีความคิดว่าถ้าตำบลเรานี้มีรถคันนี้อยู่ในตำบลก็จะเร็วขึ้น การที่จะรับคนไปโรงพยาบาลจะได้เร็วขึ้น ก็เลยคิดว่าถ้ามีเงินก็อยากจะบริจาคให้เทศบาล ก็เลยติดต่อเทศบาล เราก็โดยกฎหมายใช้ในเขตเทศบาลก็ขอให้ทางเทศบาลให้บริการทั้งตำบล เพราะถือว่าอยู่ใกล้ชิดกันเหมือนรถดับเพลิงก็ดูแลทั้งตำบล ก็จะได้ใช้บริการทั้งตำบลเหมือนกันค่ะ ภูมิใจมากค่ะ ไม่คิดว่าจะต้อนรับกันขนาดนี้ดีใจมาก ทางด้านนายกฤษดาสืบพงษ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปีกล่าวว่ามอบที่ดินครับ อันที่จริงส่วนใหญ่ประชาชนก็ใช้ไปแล้วล่ะ ใช้ไปตั้งนานแล้ว แต่มาทำเอกสารให้ถูกต้อง ตรงตามข้อเท็จจริง ก็จะมีที่ดินอีกนิดที่ยังมีเป็นปัญหากับที่ดินข้างเคียง ให้รังวัดแนวเขตให้แน่นอน ก็จะได้ปักว่าเป็นที่หลวง จะได้ไม่ต้องมาเกี่ยงกัน อันที่จริงก็ควรมีที่ปรึกษาก็จะดีกว่าคิดเองเออเอง เพราะถ้าทำเองคนเดียวก็จะไม่เห็นด้านลบก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้แต่ไม่ต้องมาแต่งตั้งอย่างเป็นทางการหรอกครับ เป็นราชการเกินไปให้คำปรึกษาใช้วิธีคิดกับนายกงานเดิมก็ทำดีอยู่แล้วครับ
ประชาชนก็ใช้ไปแล้วแหละใช้ไปตั้งนานแล้วแต่ทำจะทำให้เอกสารเนี่ยมันตรงกับข้อเท็จจริงนะจริงๆมันเป็นหลายปีแล้วแหละ
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะมีที่อีกนิดหนึ่งซึ่งจะมีปัญหากับ กับคนที่ข้างเคียงเพราะฉะนั้นอยากจะให้ที่ดินให้เทศบาลเนี่ย ไปรังวัดให้มันในเขตแบบที่แน่นอน แล้วก็จะได้ปักเอาไว้ว่า เป็นที่หลวง มันจะได้เออจะได้ไม่ไม่นาเออไม่งั้นก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ
ไว้ที่ทำประโยชน์ร่วมกัน เป็นที่สาธารณประโยชน์ไปเลย ครับ
เถียงกันนะ
ครับแน่นอน
จริงๆเนี่ยถ้ามีที่ปรึกษาเยอะๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่คิดเอาเองอะไรเองเพราะว่าการคิดเอาเองบางทีเราไม่เห็นในทางข้อลบ
ถูก ที่ปรึกษาให้ทางที่เทศบาลด้วย
เออคือคือยินดีจะตั้งตั้งไม่ต้องตั้งมาเป็นทางการหรอกนะครับมีอะไรก็นัดเรียกมานะครับให้มานะครับการตั้งเป็นทางการนะมันเป็นมันเป็นแบบราชการเกินไปเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับ
ครับ
การติดขัดข้าราชการเอาแค่ว่า ปรึกษาแล้วก็แล้วก็เอาเอาใส่วิธีคิดให้กับนายกนายกก็บอกว่าเป็นของเขาเลยหมดเรื่องหมดราวไม่จำเป็นจะต้องนะครับ
ครับ